บาสส่งงานแล้วจ้ะ
มั่นใจ
บาส ลงเวทีมาแล้วถ่ายรูปส่งงานแล้ว
ลงมาแล้วส่งงานแล้วปะเนี่ย เอาฝากขอบคุณพ่อแม่ FC นี่ล่ะ
ฝาก
ละ
ขอบคุณ พ่อแม่ FC ทุกผู้ทุกคนครับที่ ให้มาแรงน้ำใจครับ ครับ
ตื่นเต้นบ่มื้อนี่
ตื่นเต้นแฮงบ่เคยขึ้นเวทีแล้วก็บ่เคยแต่งหน้า
ปาด
เราไปกินด้วยนี่
มวนดีเด้หน้าเวทีปาดสุดยอดเลย
โอ้ว่าเขาแนมกันมามันเป็นจังไดกับบ่ฮู้ครับ
รอเลยถือไฟแล้วปาดซะดอก
ขาวอ่ะสัตว์
ฮะ
ขาวอ่ะสัตว์
<laughs>
ไปพาไปถอดชุดไปนอนแล้ว
โอ้สุดยอดเลยครับมาหลายมื้อเนี่ยครับ
หลายเด้อครับ
เดี๋ยว เมื่อได้โอกาสดีๆเอาอีก
ครับเดี๋ยวมีโอกาสดีๆครับอาจจะได้เห็นอีกครับ อาจจะมีร้องมีลำนำ
เนี่ย หาได้จากก่อนเนาะ
ครับแต่ว่าต้องซ้อมดีๆก่อน
โอเคครับสุดยอดครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนพรมาเนี่ยเดินทาง
ไปเลยรอบนี้พี่เพิร์ดอ่ะ
มีงานส่งก็พอบ่ มี
พอแล้วเนาะไปเลยจ้ะ พักผ่อนเลยเด้อ
โอ้โหมื้อนี้หลายคลิปแฮงมื้อนี้12คลิปแล้วข่อยอะ
ประวัติศาสตร์เลยนะ
ประวัติศาสตร์ข่อยบ่เคยเฮ็ดพอ10คลิปเที่ยไหม
ประมาณเศร้า
ปาด
นี่แต่ ปิดขึ้นมา
ปวดขาอยู่ดิ
ดูเอา ความจนมันน่ากลัว
<laughs>
ดูเอาหลาเออ ดูเอาได้หลายเด้อ
พี่น้องกับพี่น้องเพียสู้ก็เฮาเบิ่งคลิปพร้อมปั่นเพลงอุ๋งอิ๋งพร้อมเบิ่ง
พี่น้องว่าคอยบ่ได้รับไปนอนแล้วมัน
<laughs> มันก็มีมื้อใดมีคอนเทนต์ก็ได้เบิ่งหลายๆที่เนาะครับมื้อใดบ่มีคอนเทนต์ก็
นานๆที
แม่นแม่นครับ
มันไม่ใช่ทุกวัน
ครับ สุดยอดอีหลี
ครับ
ครับครับ สุดยอดเลย มาครับพี่น้องครับมื้ออื่นพ้อกันอยู่ปตท.โนนคอย อำเภอจักราชครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ ก็ไปอยู่จักราชอกหักจากจุ๊บแจงหนีไปอยู่ห้วยแถลงไปรักน้องนวลชวีไปย้ายไปอยู่คอนบุรีไปรักน้องสีทนใด ทนใดน้องสีทำอกหักหนีไปพักอยู่ชุมพวงไปหลงรักแม่จันจวงบ้านอีนางอยู่สูงเนินสูงเนินเพราะกระทะเพราะกระเทินเธอก็เมินไปมีใหม่หนีไปอยู่อำเภอประทายไปรักแม่หมายชื่อสำรี ชัยยาชัยยาชัยยาชัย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 ยาชาชีชัย
โอ้โหเป็นนี่ตลอดเนาะ
เอาวะเอาวะปีหน้าให้ขึ้นน้ำเนี้ย
เอา เอา
ตลกไหม
เออ
แป้งท่าหน้าขาวๆขึ้นไปกัน
โอ้ยข่อยเห็นแล้วข่อยเห็นแล้วข่อยเห็นแล้วข่อยเห็นในมือไทยเอ็มวีพุ่น
ว่า เห็นแววแล้วมั้
เห็นแล้วแล้ว
ฝากเนี่ยฝากตัวก็พอหลอดครับให้ได้เป็นศิลปินตลกน้ำเพลิน
ข่อยเห็นในมือไทยเอ็มวีพุ่น
เป็นแต่หัวย้อนบ่ล่ะ
ไม่ก็สิบ่ทันบ่ได้ดอกแต่ว่ากันเก่าๆไว้ชิ้นๆไปจักหน่อยละมึงละเออ
แม่นบ่ มันต้องเกาก่อน
มันต้องหาประสบการณ์ก็ได้
คือปิ้งไก่เก่าเลยดิ
ไอ้
เกาคือปิ้งไก่เก่าเลยดิ
บ่ละ
ลองอิงครับเปลี่ยนผ้าครับเดินทาง ครับ มือพี่น้องรอชมทั้งคลิป ช่องใหญ่ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีคอนเทนต์นี่ยังพี่น้องรอฟังรอชมครับ
หลากหลาย
เพราะว่าพ่อโจนัดอุ๋งอิงไว้ประมาณ4 โมงแลง กับพ่อกันอยู่หน้างาน
ความเคลื่อนไหว
ครับ พระเอกไม่แม่น่าเจียงคุยลุยเลยวะ
ว่าแล้ว ออกผมมาหน่อยมาถ่ายรูปคู่ยังวะ
เป็นไงครับมาสัมผัสครับ ท่านผู้ชมหน้าเวทีเป็นไงครับเบิ้งพระเอกไหมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดสุดยอดพระเอกสุดยอดเลยครับ
คือสมัยเนาะ
คือ
คือดิ
คือมาขึ้นทุกมือเลยเนี่ย
ครับ
อยากขึ้นทุกมือเลย
โอ้สุดยอดเลยวัน ยืนยิ้มปุ้ยปุ้ยอยู่นะใจ ฝากเลยด้วยครับพี่น้องครับ
เอา ตอนออกไปที่แรกจื้อได้ปะ
ยืนได้
จำได้ว่าเป็นพระเอก
ฝากเลยครับช่องกระบับไก่นะจ่อยพี่น้องครับแล้วก็ถ่ายคลิปเป็นพี่น้องเบื้องนี้ดี ครับ
พวกคุณหนุ่ยครับ
ครับเพราะว่าคุณหนุ่ยกับกระบับไก่นะจ่อยนะครับ
เพื่อนไปโคราช นั่น
ครับ
แม่น
ตอนนี้งานทุ่ม ยศวันนี้พอได้ไปน้ำนะ
ครับ
ครับ
หลังงานพุ่ง
เราไปด้วยใจแล้วครับจักได้จักดีจักได้ของฝากของต้อนพาลุงพาลังมาสุดยอดอีหลี
มาด้วยใจ
ครับ มาด้วยความรักความแพงอีหลีครับ
รักสาวหน่อยรักจริงจ้ะ
ครับ
รักทีมงานหมดเลย
เปิดวงปิดวงเราไปเฮ็ดกับบับไก่ให้กินฟรีอยู่หน้างานอีกต่างหากครับ ครับ กระบับไก่น้าจ่อยกับครัวคุณหนุ่ยนะครับ
ลูกมันลั่ง
อันนี้ของน้องอิงครับแนวเฮ็ดแนวแตงมาไรบูนั่นบูนี่ผ่าสายอะไรเขานี่แหละ มืออื่นปตทยังก็
โนนคอย
ปตทโนนคอยอำเภอจักราชครับ
อยู่บ้านเสียอยู่บ้านไหนก่อนอยู่บ้านเขราช
บอครับบ้านเกิดอยู่บ้านเข้า
โอ้บ้านขอ
บ้านเขว่านั่นแหละ ท่านอ่านมาเป็นเขว่าล่ะแต่ว่าบ้าน
ก็ยังว่า
ผมอยู่ปัจจุบันนี้อยู่อำเภอจตุรัสที่บ้านโนนจานครับ
เห็นว่า ไปบ้านเสียนุ่นไปบ้านเสียนุ่นเขาขี่ผ่านมาพอดี
ครับ ครับ
เมื่อนั้นเขาขี่ผ่านมา เมื่อบ้านเอาอ่านว่าจังไดนี่
บ้านเขวาสิ
เขว่า อ่านว่าจังไดเด้อ
ออกมาแล้ว มาแล้ว
พูดละเลาะบ้านลาหมดละ
คือสีม่วง
ไปไหน หลังเวที ระวังยางเตียนต่อแล้วมันมีต่อกอใหญ่
พระเอกเสียงกระเวก
เพลงแหม
ใช่เลย
เดี๋ยวของพี่แองจี้ใช่ไหม
ไปเอาของพี่แองจี้ก่อน เอาที่ใส่เพลงกี้
โอ้มาจอดเบียดักเขาเรียกที่มอเตอร์ไซค์คันนี้ไหม
หนักมันหนัก
หนักเลี้ยวไหน เอาไปไทยเอาไปไหนอันนี้ เอาผู้ใด โอ้ คอยเบิ่งพระเอกเด้อเบิ่งคลิปหน้าเวทีป้า
เอาไปไหนขึ้นมาไป
เพิ่นอยากไปเกิดไหมเด้ไปฟังฉากเพิ่นอยากไปเกิดไหมเด้อ
ฟังคักๆเด้อ
สิฟ้าไม่อยากอยู่
คิดไปเด้อ
อันนี้ไม่ใส่ไปไหน
อยากตายยืนบ่เนี่ย
เป็นว่าสิดอกบทบาทการแสดง เป็นว่าพระเอก เว้ยออกโตแล้วมันเนี่ยการแสดงเขาต้องให้เขาคำคันมาเลยนะ สุดยอดครับ
ไปยังครบยัง
ครบแล้วเหลือ
เดี๋ยวไปคนขึ้นรถ
ไอ้เกีย
แองจี้อยู่ข้างหลัง
พี่แองจี้
TikTok ก็แล้วนะโอ้
ไว้ก็เฮาอีก
ไว้ก็เฮาอีก
เฮาบ่ทันได้อัพคลิปได้อยู่เฮาบ่
เป็นรักใครนะ
สุดยอดที่นี่โอ้ว่าอะไร
ไป
ไป
ก็จะไปยิ้มคือกันว่ากำลังแกนคูด
ยาวไปยาวไปไปเนี่ย
เดี๋ยวยิ้มยากนะ
เดี๋ยวเห็นแล้วเบื้องนี้นั่น คืออยู่บ่ โอ้ยคือเลยเนาะพระเอกเนาะ พระเอกของแท้แต่คนอื่นก็บ่คือพระเอกเด้นี่คือพระเอกเอกเด้
ก่อนก็ยิ้มแหม่
ก่อนอย่างเดียวก่อนเล็บหาวบัวหมู
สุดผู้ใดล่ะ สุดปากกาใช่ จ้ะ ไม่บอก
พอกันใช่นอน
แมน
กันใช่
ชุดพอกันใช่
บ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ
เอาฝนลงเม็ดฝนลงเม็ดแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
ฝนตกล่ะ
บ๊ายบายค่
เอาไม่
บ่ตก
ะ
ไปบอก
ดอกดาวเตรียมฟ้าอยู่
ฝนตกนะ
ฝนตกที่ไหนไหม
หมอกหมอกหมอก
หมอกลง
ฮะ
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดิน
โอ้แล้วฉีดน้ำล้างกระจกพูนามันฟงวะพี่
แล้วฉีดน้ำล้างกระจก
อ๋อถึงว่าทำไมมัน
ฝนจะได้มาตกใส่หนาวเอาโอเคครับเดินทาง
ตกมาใส่หน้า
ก็เลยว่ากำลังมาตรงนี้นี่
ปลอดภัยครับสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย อ้าวไม่ไปบอก
เอา คือบายบายกันเนาะบัดนี้
เดี๋ยวหนูไปส่ง
ไปกับแองจี้บอก
แม่เต๋า
เออแองจี้ไปกับแองจี้ละ
เดี๋ยวไปส่ง แม่เต๋าอยู่บิ๊กซี
บ๊ายบายบ๊ายบาย